คุณกำลังโดน Content ปั่นหัวเรื่องราคาทองอยู่หรือเปล่า เคยสังเกตไหมครับ เวลาเราเสพข่าวการลงทุน โดยเฉพาะทองคำเรามักจะเจอสถานการณ์ซ้ำๆที่น่าแปลกใจอยู่ สอง แบบ หนึ่ง. ภาวะตลาดกระทิง หรือเวลาทองขึ้น ทันทีที่ราคาทองพุ่งทะยานไม่หยุด สื่อทุกช่อง กูรูทุกสำนัก จะพร้อมใจกันโหมกระหน่ำทันที เช่นหัวข้อ มาแล้ว สัญญาณชัด ทองจะไป ห้าพัน ดอลลาร์ หรือบาทละแสน วิเคราะห์ ห้า ปัจจัย ทำไมทองคำคือหลุมหลบภัยแห่งทศวรรษ สงคราม เงินเฟ้อ หนี้สหรัฐ ทุกอย่างหนุนทอง ใครไม่มีติดพอร์ตคือพลาด ขบวนสุดท้ายแล้ว บทวิเคราะห์เหล่านี้จะฟังดูสมเหตุสมผลร้อยเปอร์เซ็นต์พวกเขาจะเชื่อมโยงทุกเหตุการณ์ในโลก เพื่อบอกว่า นี่ไง บอกแล้วว่าต้องขึ้น บรรยากาศจะเต็มไปด้วย FOMO หรือความกลัวตกรถ คนที่ไม่เคยสนใจทองก็เริ่มอยากซื้อ คนที่มีอยู่แล้วก็ไม่อยากขาย เพราะมันจะไปต่อ สอง. ภาวะตลาดหมี หรือเวลาทองลง แต่ทันทีที่กราฟกลับหัว ราคาทองเริ่มดิ่งลง กูรูกลุ่มเดิมหรือกลุ่มใหม่ ก็จะกลับลำทันควัน จะออก Content เรียกยอดเช่น จบสิ้นแล้วฟองสบู่ทองคำแตก หมดราคาแล้วแค่กระแสปั่น วิเคราะห์